อ๋อนะครับ จุดแรกนะครับที่เราเข้ามาในวัดนะครับ จากจากประตูวัดเลยนะฮะจอดเอ่ออย่าจอดเดี๋ยวผมนะ อันนี้คือทำไม่ถูกต้องนะครับ แต่คือผมรีบไปรีบมาครับ อันนี้คือวิหารของหลวงพ่อลาใช่ไหมคุณป้าครับ
Letting loose,
อ่าหลวงพ่อลาเนี่ยองค์ซ้ายนะครับส่วนองค์ขวาเนี่ยหลวงพ่อวิบูลย์
is that your head down? Yeah, you're in the mood.
สมบูรณ์นะครับ นะครับ ก็
Oh, to come unwind.
ติดตามผมไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์แบบรวดเร็ว
There's something in the air,
ทันใจเพราะผมต้องรีบไป ตอนนี้ถือว่าโชคดีใช่ไหมคุณยะคุณป้าครับว่ามีพิธีอะไรฮะหล่อเทียน
something different about that smile you're wearing, girl.
พรรษาใช่ไหมผมก็จะ จัดการหล่อเทียนชุดวันเกิดปีชวดของผมหนึ่งชุด
Yeah, what is it? When I think I know what's going on behind them brown eyes, you go and do that little something, girl, that takes me by surprise.
เท่าไหร่ครับ อ๋อแล้วแต่ใส่ ปัจจัย ใส่ตู้โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมฝากเงินแล้วก็อะไรฝากคุณป้าหล่อเทียนผมด้วยแล้วกันผมจะรีบไป
Baby, I ain't never seen this side of you before.
แล้วส่วน วัตถุมงคลของพ่อลานี้ ตอนนี้มี อะไรบ้างครับ
I think I like it.
แต่ ที่ ห้าปีที่แล้วนะผมเอาเรือ ไปแล้ว นะ
I'd like to see a whole lot more
เรือหลวงพ่อลา เนี่ย ทำเล็กกว่านี้นะ
dangling your toes over the edge
ผมเอาลำเล็กไป ใส่เอ้ยใส่ ใกล้ๆกันนะ
of out of control.
เนี่ยลำละห้าร้อยผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นผมเอาไป
Baby, I ain't never seen this side of you before.
ลำละห้าร้อยหรือ เปล่า ห้าปีแล้ว ส่วนวัตถุมงคลนี่อันนี้อะไรนะ อันนี้แปดร้อยนี่คืออะไรฮะ
Yeah.
ไม่เป็นไรผมก็ได้ไล่นะจะมีนะแปดร้อยสามร้อยสองร้อยก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะ
If I hadn't seen it
บูชาไปมีแหวนด้วยสามร้อย
with my own eyes,
แล้วอุ้ยพระกุด้วยตายแล้วองค์ละห้าร้อยนะครับพระกุนะครับ
I can't believe that you were mine.
ใช่แล้วก็มีรถเพชรด้วยรถเพชรสามร้อย
A little reckless
อันนี้ของหลวงพ่อลาเลยใช่ไหม
at the right time.
อันนี้ปลุกเสกปีไหนครับคุณป้าครับ
Your inhibitions,
โอ้ยปีห้าเจ็ดนะครับ อันนี้ของเก่าของเก่าใช้ได้ไหมครับ
I could get
ไม่ไม่แต่ผมถือว่าโอเคอยู่ครับ
used to you
อันนี้ สมเด็จ
taking my breath away.
สมเด็จพระธาตุสามร้อย
As long as you got more than secrets coming my way.
อันนี้เขาไม่ระบุปีเหรอครับคุณป้าว่า เขา ปีไหน เฮ้ยอันนี้เป็นไม้ แกะสลักหรือเปล่าครับคุณป้ายิง
Baby, I ain't never seen this side of you before.
เลเซอร์ เป็นไม้อะไรครับจันหอมปะ
I think I like it.
ผมว่าใช่นะไม้จันหอม ปี ห้าเก้าอุ้ยเลขดี
I'd like to see a whole lot more dangling your toes over the edge
องค์เท่าไหร่ครับองค์ละห้าร้อยเอาไม้จันหอม ครับ สามกษัตริย์ โอ้โห
of out of control.
สามร้อยอันนี้องค์ละสองพัน
Baby, I ain't never seen this side of you before.
สอง เก้า เฮ้ยผมมีนะเหรียญนี้เอาแล้ว ผมมาคราวที่แล้ว ผมมาได้แล้วอุ้ยนี่ครับเนี่ยกำไรกำไรก็ได้ไปแล้วกำไรผมเอาไปแล้ว รู้สึกว่าผมจะ
When I think I know what's going on behind them bright eyes, you go and do that little something, girl, that takes me by surprise.
มาบ่อยนะ มาครั้งเดียวเองนะ รถเก็บ พระ บูชา รูปหล่อองค์ละพันนะ ครับ ก็เดี๋ยวผมขอ อนุญาตกราบหลวงพ่อก่อนแล้วกัน องค์กลางนะ ครับหลวงพ่อโอเคครับเดี๋ยวตามคอนเทนต์ต่อไป
Baby, I ain't never seen this side of you before.
ครับเราเราจะเช่าไหว้หลวงพ่อก่อนแล้วก็มาเช่า
I think I like it.
วัตถุมงคลนะฮะเดี๋ยวดูว่า
Like to see a whole lot more dangling your toes over the edge
เราจะได้รุ่นไหนไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้หมดแล้ว ผมเล็งไว้แล้วผมมีอันนึงในใจถ้าใครทายถูก นี้ก็ต้องไปด้วยผมแน่นอน
of out of control.
พ่อเรียบร้อยแล้ว
Baby,
อันนี้ก็เป็น เรื่องของวัตถุมงคลกันแล้ว
I ain't never seen this side of you
นะครับ อันนี้อันนี้องค์ละร้อยเหรอครับคุณป้า เดี๋ยวนะตอนผมเช่าไปเท่าไหร่แล้ว นี้ผมผมผมเลื ลือกนะผมผมเลือกเนี่ยไปเอาง่ายเอาองค์ละร้อยไหมผมสององค์คุณป้าเลือก
It's inside you before.
เลือกมาสวยๆสวยเหมือนคุณป้า ป้าสวยทุกองค์เอาแหละป้าหยิบมาสององค์ นี่แล้วก็ผมเอาเนี่ยฮะเอาเอาจันหอมนะจันหอมนี่คือแบบ รอยเด่นขึ้นมาเลยนะเนี่ยคุณป้าเลือกสวยมากนะคุณป้ามือดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยรอยเด่นขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยถ้าเห็นดี ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เออเนี่ยนะ คือองค์หลวงพ่อนะครับเป็นไม้จันหอมนะแล้วก็คือยิงเลเซอร์สมัยใหม่นะครับปีห้าเก้านะครับลอยขึ้นมาครับบูชาจากวัดนะครับห้าร้อยบาทนะครับเราเราให้เห็นตรงนี้ว่าบูชาห้าร้อยบาทส่วนอันนี้องค์ละร้อยนะครับองค์ละร้อยสององค์นะครับใครอยากได้ inbox มาแล้วบวกค่าน้ำมันลดให้ผมด้วย อันนี้ล็อกเก็ตนะครับอันนี้คุณป้าคัดสวยๆเลยนะเป็นกรอบกรอบเนื้อเงินนะครับสามร้อยทางวัดนะครับปีห้าเจ็ดนะปีนี้หกห้าแล้วนะชุดนี้นะครับใครอยากได้ก็ inbox กันไว้ผมจะไล่ลำดับมานะครับ ใครเอางี้ผม ผมผมเน้นว่าคนที่เร็วกว่าดีกว่า ผมไม่สนใจเลยว่าจะให้ค่าน้ำมันรถผมเท่าไหร่นะแต่คือพื้นฐานเลยเนี่ยสององค์เนี้ยสององค์ละหนึ่งร้อยจะเอาหมดก็ได้ไม่เป็นไรใครจะเอาหมดก็ได้ เดี๋ยวผมมาใหม่อีกไม่ไกลอะผมอะ แต่ผมให้ดูว่าของปีเนี่ยมาจากวัดวัดเลยแต่ที่ถ้าใครอยากจะได้อย่างอื่นเนี่ยอย่างนี้นะคุณป้านี่นะฮะเป็นพระกุที่
ค่ะเพราะกูจากแท่นตรงนี้แท่นแท่น
จากแท่นตรงนี้เลยนะฮะ
อ่าแท่นหลวงพ่อ
นี่องค์ละห้าร้อยนะครับเป็นพระกุนะถ้าใครสนใจคือให้ inbox เข้ามาว่าอยากได้อันไหนอะไรยังไง ตอนนี้ไม่ทันแล้วแต่เป็นเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีเพราะผมไม่ยากไม่ยากครับส่วนเรือนะถือว่าดีมากนะค้าขายนะผมเอาไปแล้ว ลำละห้าร้อยเนี่ยเป็นเรือแจวนะเดี๋ยวผมจะพาไปที่พระบรมธาตุใช่ไหมริมน้ำสวย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูวิวสวยๆแล้วกราบพระกันเดี๋ยวจะชำระตังค์ตรงนี้หนึ่งพันบาทนะครับให้คุณป้าไปนะฮะ แต่คุณป้าไม่ยอมแถมอะไรให้ผมเพราะคุณป้าเขาบอกเขาไม่ได้อะไรเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันในเรื่องของแถมผมมาบ่อยๆเดี๋ยวคุณป้ากระจายอ่อนผมเองละ
เข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งแปดแปดแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งแปดแปด
งานนี้มารู้จักกันที่ชื่ออะไรเนี่ยเร็วชื่ออะไรเนี่ย อืมก็เราไหว้หลวงพ่อลาแล้วนะครับก็เช่าวัตถุมงคลไปหนึ่งพันบาทนะครับคุณป้าก็ใจดีนะครับเอาหนังสือประวัติของพ่อรามาให้แล้วก็นี้เราก็หยอดตู้เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็จะฝากคุณป้าเนี่ยเอาของปีชวดครับ ขอผมใส่ไปแล้ว
มีส่วน
จัดให้ผมชุดหนึ่งครับ
อันเดียว
อันเดียวอ๋อไม่เป็นไรครับอ่ะคือได้ร่วมครับนี่นี่นี่เป็นผมเกิดปีมิกกี้เมาส์ครับหนูนี่นะครับสาธุหล่อเทียนตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวจะฝากคุณป้าไปผมหยอดสตังค์ใส่ตู้เรียบร้อย
อ่า
ครับขอบคุณครับ ก็ให้คุณป้าอวยพรให้ผมเดินทางกลับกำแพงเพชรครับ
โอ้โหเดินไปกำแพงเพชรเลยล่ะ
อืมจากแก่งคอยไปกำแพงเพชรไม่ใกล้เนาะ
อ่าขอให้เดินทางปลอดภัยจะโชคดีโชคดีจ้า
ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกครับเพราะว่า
เต็มเลย
เพื่อนเพื่อนผมต้องบูชาสินเอาง่ายของ ของดีจากที่นี่ที่เอาไปเนี่ยหนึ่งพันบาทแน่ๆอยู่แล้วได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ สี่องค์นะหนึ่งพันบาทก็ก็ถือว่าแล้วแต่โชคของคุณนะฮะที่ใครจะ inbox มาก่อน ไรเดอร์ครับวันนี้มาพาเที่ยวแก่งคอย พระมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสักนะครับนี่ก็จะมีพิธีห่มผ้ากันนะ คือเป็นอะไรที่ คู่กับวัดนี้มานานนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์ป่าสักนะครับข้างในมีซึ่งผมเคยมาแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับเข้าไปไหว้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มีอัปเดต คือในส่วนของริมน้ำนะฮะเนี่ย คุณป้าเขาบอกว่ามีสร้างถ้ำพญานาคนี่ นี่สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วคือแนะนำก่อนอันนี้คือเป็นการแนะนำว่ามาจุดแรกคืออะไรไปไหว้หลวงพ่อลา ไปอะไรหล่อธงหล่อเทียนอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เช่าวัตถุมงคลให้เสร็จแล้วแล้วก็มากราบเนี่ยฮะพระมหาธาตุเจดีย์ศรีป่าสักเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณมาแล้วมีอาหารอะไรเงี้ยไปนั่งริมน้ำนะบรรยากาศโอ้โหสุดยอดนะข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูมันก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะข้างหลังเป็นฉากต้นไม้ป่าเขานะ คือที่นี่แบบอุดมสมบูรณ์นะครับคือ ถ้าปีนี้ ผมก็อยากจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะ ผมเปลี่ยนเป็นปีเตอร์ปีเตอร์เลได้ไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะแจ้งเปลี่ยนชื่อว่าผมเป็นปีเตอร์เลโอเคนะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังเลียบสันติสุขซอยสอง
ไรเดอร์ครับมาในจุดที่สามของวัดแก่งคอยนะครับคือเป็นเขาเรียกว่า signature ของเขานะครับถัดจากที่เรามาจุดที่สองคือพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพระนอนนะครับองค์ใหญ่นะครับ แต่ไฮไลท์จะอยู่ ตรงนี้นะครับคือการอัปเดตนะครับใครมาเมื่อไม่รู้ผมอันนี้คือผมอัปเดตให้วันนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ ให้นะครับว่า ส่วนที่เขาสร้างใหม่เนี่ยเป็นถ้ำพญานาคนะครับแล้วดูพญานาคสวยงามขนาดไหนนะครับองค์ปู่ฤาษีนะครับ นะ นาคราชนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ มหาฤาษีนาคราชอาจจะเป็นชั้นพรหมนะครับคือมหาฤาษีนี่เป็นชั้นสูงสุดคือพรหมอาจจะเป็นมหาพรหมด้วยซ้ำนะครับนะครับ คือเอาง่ายๆก็คือเป็นองค์พญานาคองค์หนึ่งนะครับที่สำเร็จถึงขั้นมหาพรหมนะครับแต่ชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวค่อยไปเจาะรายละเอียดคือรายละเอียดนะ detail คุณไปหากันใน YouTube เลยผมผมไม่เก่ง คุณหาข้อมูลกันแต่ผมเอาภาพสวยๆมาให้คุณนะตอนนี้ คือถ้ามาถึงเช้าอย่างเงี้ยผมมาหกโมงเช้าใช่ไหมแต่ผมเสียดายนิดเดียวผมไม่ได้ซื้อโจ๊กเข้ามานั่งกิน นะคือผมใต้ตั้งใจจะไปกินโจ๊กแต่ตอนนี้ไม่ไม่กินแล้วมันอิ่มอิ่มอกอิ่มใจเพราะว่า ทำบุญไปบูชาวัตถุมงคลไปก็มาเห็นบรรยากาศเนี้ยผมแบบ แล้วผมก็ต้องรีบไปกำแพงเพชรนะเออ คือ เอาบรรยากาศไปสู่ผู้คนด้วยแล้วก็แนะนำว่า วัดวัน เนี่ยอย่างเงี้ยวัดดีๆเงี้ยแล้วก็หลวงพ่อที่ มีประวัติ ดีๆเนี่ยก็มากันนะครับผมว่าชาวไทยชาวพุทธเนี่ย เดี๋ยวผมจบด้วยที่นี่ชื่อใหม่นะผมแจ้งชื่อนะผมเปลี่ยนจากเลไรเดอร์เป็นปีเตอร์เลเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าช่องยังช่องเดิมนะครับเป็นเลไรเดอร์เก้าเก้าเก้า ปีนี้ก็จะยิงหลาย ad เลยครับ ยิง ad เยอะเลยครับ ส่วนสปอนเซอร์เนี่ย ก็ยินดีนะครับถึงไม่มีใครมาสนับสนุนผมเนี่ยผมก็สนับสนุนตัวเองอยู่แล้วผม active อยู่แล้ว นะใครจะอินเขาเรียกอะไรนะใครจะโดนง donate ช่วยอะไรก็ได้ครับแต่ให้ดีคือช่วยค่าน้ำมันผมก็ได้โดยที่ไม่ต้องเยอะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทหรือที่ดีนะผมเช่าวัตถุมงคลไปเมื่อกี้สี่องค์ก็มาเช่าวัตถุมงคลจากผมไปก็ยืนยันว่ามาจากวัดแน่แล้วก็ส่วนคุณจะให้ค่าน้ำมันผมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถึงคุณไม่ให้ผมก็ไปเรื่องของผมปีเตอร์เลยปีนี้ไปแน่ๆไปทั่วแต่คือผมเน้นว่าผมทั่วไทย ไปนอกผมไม่ไปเพราะผมความรู้สึกว่า เมืองไทยมีอะไรที่ดี หลายๆที่นะ โดยเฉพาะท้องถิ่น คือตื่นเช้าๆบรรยากาศดีๆดีครับดีหมดเลยครับ อย่างคำพูดที่เขาบอกว่านกตื่นเช้า ย่อมได้อาหารที่ดีถูกต้องครับดีมากครับปีเตอร์เลยืนยันครับ นกที่ตื่นเช้าได้กินก่อน ส่วนหนอนที่ตื่นสายรอดตายครับ โอเค ชื่นชมดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับของสายน้ำที่อยู่หลังพระมหาเจดีย์บรมธาตุนะครับวัดแก่งคอยนะครับนี่ก็จะมีเสาลิงนะยาวไปเลยนะคือผมบอกเลยว่าถ้าใครถ่ายรูปนะได้อารมณ์แบบ ที่นี่ก็คือจะแบบ มีเอกลักษณ์ signature ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนๆนี่คือแบบว่าดูดีหมดนะครับผมบอกเลยว่าดูดีหมดนะครับโดยเฉพาะสิ่งใหม่ที่เขาสร้างนะครับองค์พญานาคคู่แล้วก็ องค์ปู่ฤาษีนาคราชนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะองค์ปู่ฤาษีนาคราชส่วนประวัติของ อะไรยังไงหาเอาเองนะครับผมผมผมนำเสนอแค่รูปภาพวิดีโอต่างๆความสวยงามของธรรมชาติต่างๆให้คุณแล้วกัน ผมขอเป็นทางเลือกทางนั้นให้ โมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะเดินเข้านะครับเอาเข้าก่อนแล้วก็ได้อ่ะทางลงปู่ถ้ำปู่นาคาในเมื่อกล่าวมาแล้วก็เลยไปเลยลุยครับลุยบันไดก็มีรถเข็นก็ได้นะครับ คือการท่องเที่ยวยุคใหม่ในไทยเนี่ยจะอำนวยความสะดวกกันป่ะเราเข้าถ้ำปู่นาคากัน อัปเดตอ่าเรา นี่ครับถ้ำปู่นาคาครับ เมืองบาดาลนะเรามาเมืองบาดาลนะโอ้โหอลังการนะเฮ้ย เฮ้ยได้อะได้เลยอะ โอ้โหนี่เป็นไงล่ะ ถ้าถ้าไม่มาจุดนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามหนึ่งแปดแปด
งดงามนะครับผมบอกว่างดงามนะครับคือบอกว่าไฮไลท์เลยนะครับทั้งเสียง
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสามหนึ่งแปดแปดแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งแปดแปด
เสียงยังไม่มีครับ ฟังเสียงบรรยายไปก่อนแล้วครับ คือบอกว่าวิจิตรอลังการมากนะครับเขาบอกว่า ติดตามช่องเลไรเดอร์ด้วยครับเลไรเดอร์เก้าเก้าเก้าเราจะอัปเดตที่เที่ยวในเมืองไทยสวยๆให้นะครับคือ สไลเดอร์เก้าเก้านะครับก็จะพามาที่เที่ยวที่อัปเดตที่เที่ยวนะครับในปีนี้นะครับผมจะทำคอนเทนต์ลง YouTube นะครับเป็น YouTube หน้าใหม่นะครับคือก็มีความตั้งใจนะครับอุปกรณ์อาจจะน้อยหน่อยแต่ความตั้งใจเกินร้อยครับผมบอกเลยครับเดียวเออตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆครับสนับสนุนตัวเองด้วยล้วนๆเลยครับแต่บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยคุณจะได้ชมต่อไม่มีให้สปอนเซอร์นะคือผมบอกตรงว่าผมจะมีสินค้าให้มาคุณมาสนับสนุนผมเนี่ยผ่านนี่แหละสินค้าเนี่ยจะทำไปค่าน้ำมันรถให้ผมนี่แหละ ที่นี่ที่ไหนที่นี่คือ ถ้ำปู่นาคาที่วัดแก่งคอยนะครับความสวยงามนี่แบบโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวอันนี้คือเราเดินในถ้ำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเหนือถ้ำนะครับว่าบรรยากาศข้างนอกเหนือถ้ำนี่เป็นยังไงนะครับคือแบบ อันนี้คืออัปเดตกัน แบบ real time นะฮะคือบอกบอกว่าผมลงใน Facebook ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปรวบรวมตัดต่ออะไรยังไงค่อยว่ากันเดี๋ยวดูอุปกรณ์ว่าจะได้ไหมนะครับ ถ้ำปู่นาคานี่จะเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ เย็นมากครับเย็นมากโดดออกมาปุ๊บนี่คุณจะเจอเลยครับนี่แม่น้ำแก่งคอยนะครับบรรยากาศหูเย็นสบายตอนนี้ก็หกโมงกว่ายังไม่เจ็ดโมงนะครับ ผมเดินทางจากกรุงเทพไปกำแพงเพชรนะครับแต่ผมมาแวะที่นี่เพื่อเป็นการ ทำรายการนะครับถือเป็นรายการที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ทำมา ในในรอบหลายๆปีนะครับคือก็น่าจะเป็นคอนเทนต์แรกๆนะครับ ก็ฝากช่องด้วยครับเลไรเดอร์เก้าเก้านะครับจะพาอัปเดตทั่วไทยนะครับ ด้วยมอไซค์คู่ชีพ น้องเหลืองผมนี่แหละครับ แล้วก็จะมี อีกหนึ่ง บุคคลก็คือน้องแมวชื่อสกอตติสเอ้ย เป็นน้องติสนะครับน้องติสสกอตติสโฟนะครับพ่อพ่อเป็นแมวป่า แม่เป็นสกอตติสโฟ นะครับนี่ครับ อ่า อ่านี่รายรายชื่อนะครับปู่อนันตนาคราชนะครับองค์กลางปู่สุโธนาคราชปู่ภุชงค์นาคราชสุวรรณนาคราชนะครับจะแบ่งเป็นสีนะครับ อ่า พระอนันตนาคราชเนี่ย เดี๋ยวไปดูเอาเองนะครับว่าสีอะไรแต่ปู่สุโธเนี่ยสีเขียวปู่ภุชงค์จะสีฟ้าส่วนสุวรรณคาท่านปู่สุวรรณคาจะเป็นองค์สีทองนะครับ ก็ตามประวัติเนี่ยพญานาคจะมีหลายเหล่านะครับ จะแบ่งเป็นภาคพื้นดิน น้ำอากาศนะครับและมิติอ่าอันที่เป็นมิติเนี่ยอันนี้คือสำคัญ ใจความสำคัญคือมิติ มิตินี่คือมิติ ลี้ลับอ่ะเออส่วนทางเข้าทำพญานาคก็เขาว่ากันมีอยู่สามทางก็ว่ากันไปนะครับตามประวัติเราผมไม่สนใจครับผมสนใจเนี่ยครับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยผมสนใจว่า มันโอเคสำหรับผมนะ ติดตามผมให้ดีนะครับปีนี้ ช่องเล็กๆทุนต่ำๆอุปกรณ์น้อยๆผมก็ไม่เน้นว่าผมอยากจะดังนะแต่คือแบบว่าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจให้เมืองไทยมันขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ย เป็นคนที่รักสนุกสนุกสนานปาร์ตี้ เรามาเศร้ากันว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ทางครับ มันไม่ใช่แนวครับ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะผมไม่เปลี่ยนเป็นผมจำไอ้เลไรเดอร์คนเก่าอ่ะทิ้งไป ผมปีเตอร์เลครับ ปีนี้เป็นปีของผมครับ ปีเตอร์เลช่องเลไรเดอร์เก้าเก้าเก้านะครับติดตามให้ดีจะมีคอนเทนต์ดีๆแล้วก็สนับสนุนสินค้าผมด้วยนะอันดับแรกน้ำพริกลุงเล เดี๋ยวกำลังจะทำออกมานะครับน้ำพริกลุงเลอันดับสองก็คือสินค้าที่ผม ช่วยวัดเนี่ยเอาออกมาให้คนได้บูชากัน คือเรียกว่า ถ้าเรียกว่าผมเป็นตัวปั่นกระแสก็น่าจะใช่ครับผมปั่นกระแสให้วัดครับ ทุกวัดครับ ผมยินดีไปครับโดยที่ผมออกค่าโดยสารแล้วผมเองน้ำมงน้ำมันผมเองหมดแหละ แต่ผมไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังนะครับผมไปทุกที่ไม่ใช่วัดนี้ดังกว่าสวยกว่าผมไป คืออันที่อันดับแรกคือเราศรัทธาก่อน แล้วก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆที่มันผูกพันกับเราอะเนี่ยเราไปแน่ๆแหละ เดินไปใส่บาตรหลวงพี่ไอ้หลวงพ่อ นมัสการองค์นี้ป่ะ นมัสการครับ ครับครับ
เออ
ครับคือไม่มีอาอาหารแห้งนะครับก็ถวายปัจจัยแล้วกันครับ
ไม่เป็นไรนี่
ครับผม
อายุโทปละโตทีโทวันโตปริปันโตสุขันตตาอาเมธาเวสุขังโสอติกะอติอายุงสวะพรังวันนังสุขันตปฏิปะนโทติกายุตัสวะโหติยาตยาโทตปัจจติติสาธุตลพรจัน
ครับ เรียบร้อยครับเราถวายปัจจัยไปทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท เป็นคนไกลวัดเนี่ยนะไกลว่าวะ ยังอยู่ใกล้วัดเนี่ยบอกไกลวัดพูดไม่ตรงความจริงนี่หว่า เดี๋ยวจะเข้าไปในวัดถ้า มีวัตถุมงคลให้บูชาเดี๋ยวจะเปิดบูชาเลยแต่ไม่แน่ใจไม่มีใครมาตู้เช้าเชื่อในวัดอะเดี๋ยวไปดูในวัดว่าสวยแค่ไหนครับเดี๋ยวเราจะเที่ยวก่อนเพราะว่านี่ ยังไงก็ทันครับสบายสบายครับเดี๋ยวค่ำนี้เดี๋ยวไปนอน ช่องเย็นนะยังไงก็ถึงช่องเย็นแน่ๆอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปวัดแล้วออกมากินโจ๊กนะคอนเทนต์ก็มีประมาณนี้